สวัสดีทุกคนนาะเปิดมาเจอกันคลิปนี้กับเซนเดิมเซนเคยก็คือเฮาสีพามาตามติดชีวิตของเฮาันนเองช่วงนี้ก็ได้ออกไปใซแต่ว่ามันนี่สีออกไปเห็ดผมน้องนา่นันนเองเพราะว่าน้องนั่งเปิดหานเป็นมือทําอิเนอะหลังจากที่ลอกลามาเนื่องเดือนเฮาก็เลยว่าสิไปแหกมานเห็ดทรงผมนามเงินเพิ่นจักหน่อยแต่ว่าบ่ได้มากู้เดียวเดอมื้อนี้เด้อมีทีมงานฮะยินดีต้อนรับน้องนางขําแพงมากเลยไหม อย่ามาอย่ามาอันนี้ก็คือน้องนางคำแพงส่วนนี้เพื่อนกำลังกลับจากไทยแลนด์เขาก็เลยว่าส่วนเพื่อนมาชื้อกล่องไห้เอาสบายดีนะดิปเป็นใจไหนไปอยู่ไทยแลนด์ก็โอเคมวนบ่มวนไปอยู่จักปีสองปีม <า S 2> mm ัน hmm. ด้ว่าไปอยู่อย,อยุทธไทยแลนดน์หอดไทยบ่ ไปหอดะนะเนาะไปไายกับตองไปหอดนั่นนี่บอกี้ลายด้เนาะหอดไทยสวยโอเคเนาะเดี๋ยวเขาสิาพาทุกคนออกไปเฮ็ดสีผมกับน้องนางแต่ว่าหานเพิ่นกับอยู่ใกล้เติบเดี๋ยวเขาสิย่างขึ้นไปเพราะว่าบรม่มีรถเพิ่นเอารถไปนั่นเองเดี๋ยวสิพาทีมงานคนใหม่ย่างออกกําลังกาย <laughs> ไปย่าง หลังจากที่เฮ็ดสีผมเดียวเดี๋ยวสีไปสื่อส,สินหมูมาเฮ็ดสินลาดกินสลองแล้วก็สีส่วนทีมงานสาวๆแกงมาหอนมากินน้ำแต่ว่าน้องหน้าข้าแพงนี่เพิ่นกับบริอยู่เพื่อนเ้องหรอเพิ่นอยู่ในเมืองเพื่นเป็นลูกของอ่าหนอ้องขออพอนั่นเองแต่ก่อนไปเฮียนกับซิเมน็นอยู่กับเพ,พิ่นนี่แหละจักปีะจักปีเขาอยู่กันปีึงหอดปี่ซี ปีนึงแล้วเราไปเยียนตอนมอแม่เราไปเยียนตอนมสี่บอกเราไปก่อนเลยไปก่อนขอเจ็ดแปดปีเนาะเดี๋ยวอ,อีกเล็กน้อยก็บฮอดแล้วเพราะว่าทานเพื่นเมนยูทางเขายางข้าวเดียว <laughs> มื้อนี้พ่อย่างเพราะว่ามันบ่แดดคึ่มๆค,ค,คือฝนสิตกแต่ว่าฝนก็บ่ตก มื่อคืนนี้มีลมมากเลแห้งแห้งยานตะก๊กม่วงสืหล่มทับหัวอยู่แต่ว่ากลบว่ามีฝนจักมิดมือนี้อาการก็ดีดีตอนนี้เรากำว่าหอดหาดนองน่างแล้วพ้อบแล้วบ้างชอบชอบชอบอ้นี่ก็ยอมพูกันอ่ะยอมนึยอมซีอย่างยอมซีน้ำตาลซีน้ำ อุ่ตันเข็มเ่นี้ว่าสีหอมสีให้น้ำดำขึ้นกระเกาแล้วนแดง บาดเสียห้มันลงกว่าเก่าอันนากว่เจิดกว่าเก่าแห้งเป็นแห้งแต่ว่าของเอานี่เป็นสีมอคค่าคอฟฟี่มันจะออกดำดำเงาๆโอ้ังจ้าปิ้ล้างปิ้นล้างไว้เอาไว้จักสารมือหรืออันที่เล่นจักรยนเป็นซ้ำโอเคใจสีโซสีดีก่อนกันซ้ำลงซีเหลวเนาะเออมันโดนเลย สัักกแต่ว่ามันก็งามอยู่นี่มันก็ไปอีกสไตล์นึงเพราะว่าผมเปื่อนตัวเก่ามันจะออกออกเหลืองแห้งเนี่ยผมเปื่อนน่ยมันอยากแข็งแข็งจังหน่อยนะผมเปื่อนมันอยากแข็งแข็งรีดแล้วก็เปื่อนยูว่าแล้เฮ็ดร่อนเฮ็ดหยัยบตลอดว่าได้ท้ามผมเลยบอกเพื่อนให้อบไอ้น้ำเพื่อนก็บอกคอยได้อบออกซักแล้วก็ใส่ยขี้มักแล้วก็อบไอ้น้ำแล้วผมก็จะไปไปล้างหัวอะไรเนี่ยไปเวลาผมเหมือน เดี๋ยวมันสิดําแห้งออกผู้นึงก็สิแดงเออผู้นึงก็สิดําแหงผูง เรียบร้อยสีโพอมอร์าจับเป็นจับดำดีสีวัตถุพอดีสำเนี้พอดีงาด่ามดำหม้แห้งออกสีเำตันเข็มเนาะสีมอคคาคอฟฟ เรียบร้อยเดี๋ยวสิออกไปตลาดไปสื่อซีนโมโมาเห็ดซีนลากินอย่าลืมส่วนซีแวดว้เดี๋ยวเจอกันชิมงานสาวๆแกงมาฮอนโอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันยูเพื่อนเลยเนาะเพราะว่าสิออกไปตลาดโบราณไทยเบิง์นบอ สีไทยบังแต่ตอนกินงนามบอสีผมอ,อมสีสีแค่ไหนยังคือสีผมเกา่าดีอวะไปอะไรีไปลาีไหมนมเมื่อถาเดี๋ยวสิไปตลาด มาหนึ่งเท่าไรเป็่อนคาเนคายมาหนึ่งเท่าไรสามมาสามพันสามมาสามันอหมามดไหไงไงงามออาถายแรกังสามาแล้นีขงเลขอเนแบบเมแวมอายางขเมือเือนเา่าเออยเอารถจักไปเขาก็ตรงไนยางเอือยเอารถจักไปตลาดมนางจะเบิ่งได้หือ Tiêu Hãy nhanh nhé ngồi <laughs> phơi những khương gì Tại ai khó Phát bụng, phát bụng Khai phát bụng lên แรงเขาเสศษสิ้นดาดเนาะมาเริ่อยแต่ตลาดเดี๋ยวเขาจัดการถวนวงทรงสามก่อนเขางานประจำว่เ <laughs> ดลเมือเดลเมืองเขาอะไรเนี่ยนี่แต่อยู่งงานประจำนี่ลนะจ้า เดี๋ยวจังหน่อยจังสีให้น้องนั่งแล้วกะ็น้องเสาค้ำแพงจัดการพวกสีมูลแล้วก็พักชีเ็ดสินหลานเองคำแพงคนก็มาดินนั่ซื้อาะว่าคนก็ลังมาแต่ใช่ในประมาณเดือนกลัวๆล่ะรักโตย,ยังไม่ลอยบ่มีโควิด ว่านี่เขาไปในเมื่องไปหาอาก็เรียกว่ามาำกัดสมัยเฮียนตั้งแต่หม .4 อหอดปีสี่ซีเนยูํำก,กันก็เพิ่นเลยย่เยื้อเมยเพิ่น,นก็เรียกว่าใยญยมาน้ำกัน,กนมานนอยู่วาแตยากเนยจุกน้อยเพราะมูอไม่ลีเอีย เดี๋ยววันนี้อาากาศก็คือขจจงซี่หลายมื้อแล้วฝนตกมีวันิตกเมื่อคืนนีแต่ขมี้นกาเอ้าอีีเอาจังสีข้างฝนตกเมานี่านใหปวกออกคือง จังวายอยางก็เือนคว่อ่านีหุงมมกหลังหวยหลังบอลกฝนตกมากเลยน่ากยางหลังหวยผมมักม่วงมาเป็นอย่างแบดแดดหลังหญ่างตอนเทียงสีหลังเปส่วงเสาแล้วก็ส่วงคำจริงอากาศนันเบน แถมเหลียวไมว่ไหวอยู่แต่เรติดสีบรอนซ์ใสแบบตรงขั่งสีลายจาะอะไเ,เดี๋ยวถ่ายคอแล้ววางวาก่อนส่วนเราก่อเหือ,อก่อเพิ่มสักหน่อยก้าบุไว้แล้วก็จับซางซา ักหน่อยพอมาลงหน่วยเดียวกอลงมาหลายๆแนงสิกินนําให้พอแล้วกอเอามาข่าวลงมาเห็ดน,น้ําสุปมันจังสิได้คือเคิมคือเคิมบ่่าวไฟพอลน้ําหลายๆเด้ ามบาทเดียวสองห่วยแค่อู้หลายขนาดเนาะพอนอ่ะพ่อเดี๋ยวส้มหน่วยเดี๋ยวอะไมันเก่าแก่เดี๋ยวสปเป็ดน้ำซุปสนลาดจะเป็นงาเนาอข่าต้เนาะ่ข่าฝ่ายมุดดอานห้ากนยากำลองคือืนมัดคื่ nằm sẽ ra anh này, lại tê hiền này chân bước hìa bước chân oh, chân bước chân bước เอากินกินละใส่แจ้งดาวตอนแซ่บสุดก็จะจกตากันแล้วโมเห็นหุงม, <laughs> <laughs> มาแล้วมาแล้วไฟมาแล้วเอาเฮียนเลยเฮียนเลยเฮี <laughs>